สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ3คาบที่เรียนออนไลน์มาเครียดกันไหมเอ่ย คุณครูคิดอยู่แล้วว่านักเรียนจะต้องเครียด วันนี้นะคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะเห็นหน้าของทุกคน เอ๊ะแต่จะทำยังไงถึงจะเห็นหน้าของทุกคนได้นะ อ๋อ เอาแบบนี้แล้วกันค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ทบทวนการท่องสูตรคูณ ท่องไป ท่องกลับ ท่องไปยังไงล่ะคะจำได้ไหมเอ่ย2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 และท่องกลับล่ะ ลืมกันหรือยังคะ2 1 2 2 2 4 3 2 6 4 2 8 5 2 10 6 2 12 7 2 14 8 2 16 9 2 18 12 เป็น 20 11 2 เป็น 22 12 2 เป็น 24 นั่นแน่จำกันได้แล้วใช่ไหมเอ่ย เอาเป็นว่าคุณครูขอแค่แม่ 2 แม่ 3 แม่ 4 แม่ 5 และแม่ 6 ทั้งหมด 5 แม่เลยนะคะ นักเรียนคะเวลานักเรียนท่องนะคะ ก็แค่เอากล้องโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ถ่ายวิดีโอตัวเองตอนท่องนั่นเองค่ะ 5 แม่อย่าลืมนะคะ เอาเป็นว่าเป็นการทบทวนท่องไปท่องกลับ ขอให้นักเรียนสนุกกับการท่องสูตรคูณ แล้วก็ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะสำหรับชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ คุณครูรอดูการบ้านของทุกคนอยู่นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว เจอกันในคาบหน้า คาบหน้าเตรียมตัวปวดหัวได้เลยค่ะ รับรองว่าเจอของหนัก วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย